สวัสดีครับ มีคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราว่ายน้ำนะครับ หรือว่าเราไปเจออากาศหนาวๆแล้วเราปวดปัสสาวะบ่อยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยเริ่มจากการที่เราว่ายน้ำนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าคนที่ว่ายน้ำหลายๆคน โดยเฉพาะในเด็กนะครับ จะมีปัสสาวะลงไปในสระน้ำเนี่ยแน่ๆเลยนะครับ หรือว่าไปว่ายทะเล ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะต้องเคยทำผมก็เคยทำในตอนเด็กๆนะครับ ก็พูดได้อย่าง ยอมรับว่าไม่อายอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเด็กๆผมก็เคยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วว่ายน้ำแล้วมันเกี่ยวอะไรทำไมเราต้องปวดปัสสาวะด้วยในตอนว่ายน้ำนะครับ เหตุผลมันเป็นอย่างนี้ครับ มันมี 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคืออุณหภูมิน้ำเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเย็นกว่าอุณหภูมิร่างกายของเราถูกไหมครับ การที่อุณหภูมิน้ำเนี่ยมันเย็นกว่าอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดตามบริเวณผิวของเราเนี่ยหดตัวนะครับ หดตัวเพื่อลดการสูญเสียความร้อนออกไปจากร่างกายนะครับ การที่มันทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเข้าไปสู่อวัยวะภายในมากขึ้นนะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้คือพอมันเข้าไปสู่อวัยวะภายในมากขึ้น อวัยวะภายในหนึ่งในนั้นที่ได้รับเลือดมากขึ้นก็คือไตของเรานั่นเองนะครับ แล้วไตเนี่ยมันมีหน้าที่ในการผลิตปัสสาวะ ถ้ามันได้รับเลือดมากขึ้น ปัสสาวะที่ผลิตมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ อย่างที่2ก็คือความดันที่อยู่ในน้ำนะครับ ความดันที่อยู่ในน้ำเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่ดำน้ำลึกนะครับ หรือว่าอะไรเนี่ยจะเจอเยอะกว่าหน่อยนะครับ ถ้าพวกที่ว่ายน้ำธรรมดาก็อาจจะเจอได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับพวกที่ดำน้ำลงไปลึกหน่อยนะครับ เวลาที่มันมีความดันมาดันต่อ ร่างกายของเราเนี่ยมันจะทำให้พวกเส้นเลือดพวกนี้ยิ่งหดตัวใหญ่เลยนะครับ เส้นเลือดตามผิวหนังของเราพวกนี้หดตัวเพราะว่าเลือดมันเดินค่อนข้างจะลำบากถูกไหมครับทำให้เลือดส่วนใหญ่มันก็จะไปกองกันอยู่ในอวัยวะภายในของเรา แล้วก็ไปที่ไตทำให้ไตผลิตปัสสาวะเพิ่มขึ้น ดังนั้นในคนที่ว่ายน้ำเนี่ยมี2สาเหตุหลักๆที่ทำให้ปัสสาวะเพิ่มขึ้นได้นะครับ สาเหตุต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในบริเวณที่หนาวๆเนี่ยเราจะมีหลายคนที่ปวดปัสสาวะบ่อยขึ้นนะครับเหตุผลนี้ก็เช่นเดียวกับการที่เราอยู่ในน้ำนั่นเอง เนื่องจากว่าเวลาที่เราหนาวนะครับ เส้นเลือดที่บริเวณผิวหนังของเรามันจะเกิดการหดตัวเพื่อลดการสูญเสียความร้อนออกไปนะครับ ก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณไตมากขึ้น ก็ปัสสาวะได้บ่อยขึ้นนะครับ อันนี้ มีความสำคัญในทางการแพทย์ด้วยนะครับ เพราะว่าในทางการแพทย์สมัยก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้หัวใจหยุดเต้นมาด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ มีหมอที่เจอรักษานะครับ เราจะทำการทำให้คนไข้ตัวเย็นลงนะครับ เย็นลงจนถึงประมาณอุณหภูมิประมาณ 32-34 องศา C นะครับ คนเราเนี่ยอุณหภูมิปกติอยู่ที่ประมาณ 37 37.5 องศา C แถวๆนี้นะครับ อาจจะขึ้นลงนิดๆหน่อยๆแล้วแต่ว่า สภาพร่างกายของท่านเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนของวันนะครับแล้วก็บางคนที่ ช่วงเป็นผู้หญิงนะฮะถ้าช่วงตกไข่ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วอุณหภูมิของเราเนี่ยอยู่ที่ 37 นะครับ ทีนี้จะมีการรักษาบางอย่าง ซึ่งเรียกว่าเป็น hypothermia นะครับ therapeutic hypothermia ก็คือคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้น ถ้าเกิดว่าเรารักษาเขาฟื้นทำให้หัวใจเขากลับมาเต้นได้แล้ว เราจะทำการลดอุณหภูมิของร่างกายลงจนเหลือ 32-34 องศาเซลเซียส เพื่อป้องกันการสูญเสียและการ ทำลายต่อระบบประสาทนะครับ นั่นก็คือสมองของคนไข้นั่นเองนะครับ การทำแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาคนไข้ตัวเย็นลงนะครับ แน่นอนว่าเส้นเลือดที่ หดตัวก่อนก็คือเส้นเลือดที่ผิวหนังนะครับ เพราะว่าเลือดมันจะต้องเอาไปเลี้ยงอวัยวะภายใน ซึ่งมันเป็นอวัยวะที่สำคัญกว่าผิวหนังเราเยอะนะครับ แล้วก็จะมีปัสสาวะที่มากขึ้นนะครับ ในคนไข้เหล่านี้เวลาที่หมอรักษา ถ้าเป็นนักเรียนแพทย์หรือเป็นหมอเนี่ยก็จะต้องรู้จักศัพท์คำหนึ่งซึ่งเรียกว่า cold diuresis นะครับ cold นี่ก็แปลว่าเย็นถูกไหมครับ diuresis คือแปลว่าปัสสาวะนะครับ ปัสสาวะเย็นมันไม่ใช่อุณหภูมิของปัสสาวะมันต่ำลงนะครับ แต่ว่าเกิดการปัสสาวะบ่อยขึ้นเนื่องจากความเย็นนั่นเองนะครับ แล้วภาวะนี้จะทำให้คนไข้เนี่ยความดันตกได้นะครับ พอความดันตกมากๆถูกไหมครับ เลือดก็เลี้ยงไตได้ลดลงนะครับ และถ้าปัสสาวะออกไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เลือดที่เลี้ยงไตก็จะยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะครับทำให้ไตเนี่ยมีปัญหาได้แล้วคนไข้ก็จะแย่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าภาวะ cold diuresis เกิดขึ้นในคนไข้ที่เราทำ therapeutic hypothermia เนี่ยเราก็จะต้องให้สารน้ำเข้าไปในร่างกาย เพื่อที่จะรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายไว้ด้วยนะครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งทางการแพทย์นะแต่ therapeutic hypothermia เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยทำกันแล้วนะครับ อันนั้นคือเป็นสมัยที่ผมเรียนอยู่นะครับ สมัยที่ผมเรียนนี่ก็ไม่กี่ปีมาประมาณ5-6 ปีก็ยังทำกันอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ข้อมูลมันออกมาเยอะมากแล้วนะครับ ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องทำ hypothermia สมองของเรามันก็ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมา แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือป้องกันไม่ให้เราเกิดการมีไข้ขึ้นนะครับ โดยการรักษาอุณหภูมิร่างกายไว้ที่ 36-37 องศา แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ แล้วถ้าเรารักษาอุณหภูมิที่ 36-37 องศา เราก็จะไม่พบปัญหา cold diuresis นะครับ และเราก็ไม่พบปัญหาอื่นๆด้วยนะฮะ แต่ถ้าท่านที่เรียนนะครับเราก็อยากทราบว่า cold diuresis มันเกิดปัญหาอะไรอย่างอื่นขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราให้ความเย็นลงไปกับร่างกายมากๆจนถึง 32-34 องศาเนี่ย มันจะมีอันตรายอย่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็อันตรายเหล่านี้นะครับ ก็จะพบเจอในคนที่มาอยู่ต่างประเทศ แล้วก็บังเอิญไปเที่ยวแล้วหลงทางในภูเขา แล้วก็ติดอยู่ในภูเขาหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันพวกนี้อันตรายนะครับ หรือว่าพวกที่เขาเป็นคนไม่มีบ้านนะครับ แล้วอยู่หน้าหนาวเนี่ยจะเจอพวกนี้บ่อยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะ นอกเหนือจากว่ามีภาวะ cold diuresis ก็คือปัสสาวะเยอะแล้วก็ความดันตกแล้วนะครับ ที่เราจะต้องช่วยนะครับ ก็อาจจะมีภาวะเลือดออกง่ายนะครับ เลือดแข็งตัวยากนะครับ ตามมาด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้มีภาวะเต้นผิดปกติของหัวใจได้ และที่สำคัญคือ ถ้าหัวใจมีการเต้นที่ผิดปกติแล้ว ยาทั่วไปจะใช้ไม่ได้ผลนะฮะจนกว่าเราจะทำให้ร่างกายของเขาอุ่นขึ้นมาซะก่อนนะครับ ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ผล แล้วยาบางตัวให้ไปแล้วก็อันตรายต่อหัวใจด้วยซ้ำไปนะครับ หัวใจก็จะไม่ตอบสนองอะไรทั้งสิ้นนะครับ ยกเว้นว่าเราจะทำให้อุ่นขึ้นมาซะก่อน อันนั้นคือภาวะเร่งด่วนอย่างยิ่งนะครับ พวกนี้ในทางการแพทย์เราก็จะมีการตรวจดูคลื่นไฟฟ้าของหัวใจ เอ๊ะมันคนไข้หัวใจจะเต้นช้าลงในภาวะที่อากาศเย็นมากๆ แล้วพอช้าลงมากๆ บางคนก็จะเต้นผิดปกติไปด้วยนะครับ จะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องทำให้อุ่นขึ้นมานะครับ ลักษณะทางคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะมีลักษณะเฉพาะพิเศษอันนึงที่เรียกว่า Osborn Wave นะครับ ถ้าเราไปดูถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาแพทย์ก็จะต้องทราบตรงนี้นะฮะ แต่ว่าที่เมืองไทยอาจจะไม่ค่อยเจอ อาจจะมาเจอกับคนที่มาเรียนต่างประเทศซะมากกว่า ก็จะได้เห็นเคสเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็คือถ้าเย็นมากๆเลยนะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็เสียชีวิตได้ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะหัวใจเราไม่ทำงานซะมากกว่านะครับสามหลักเนี่ยนะครับคือ cold diuresis นะครับหัวใจเต้นผิดปกติ แล้วก็เลือดออกง่ายขึ้นนะครับ พวกนี้เป็นปัญหาหลักๆของการที่คนไข้อุณหภูมิต่ำลงไปนะครับ แต่ก็โชคดีว่าปัจจุบันเราไม่จำเป็นจะต้องทำนะครับ เราก็แค่ทำให้อุณหภูมิของเราเนี่ยอยู่ในระดับปกติ ถ้าคนไข้มาด้วยหัวใจหยุดเต้น และเราต้องไม่เจอข้อห้ามต่างๆ เช่นว่ามีภาวะเลือดออกง่ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มีภาวะติดเชื้อรุนแรงนะครับ อย่างนี้เราจะไม่ทำนะครับ ถ้าหรือว่ามีภาวะบาดเจ็บรุนแรงอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำนะครับ ถ้านอกเหนือจากนั้น เช่นว่ากล้ามเนื้อหัวใจมันขาดเลือดแล้วก็เกิดการเต้นผิดปกติ ถ้าเรารักษาเรื่องหัวใจเสร็จปุ๊บเราทำได้นะครับ โอเค ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเรื่องพวกนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ